สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ มาดูพลังงานของใครคนนั้นที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้กันดีกว่า นึกถึงหน้าของคนที่คนคนนั้นที่คุณอยากรู้ความรู้สึกในใจเอาไว้กับตัวคุณเลยนะคะ นึกถึงคนคนนั้นเอาไว้นะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคนคนนั้นที่มีกับตัวคุณตอนนี้คืออะไร คลิปนี้วันนี้เราจะตั้งคำถามให้ไพ่ช่วยให้หรือว่าไขคำตอบให้เราได้รับชมรับฟังรับรู้กันนะคะ วันนี้ไม่เปิดพลังงานคุณนะ แต่จะเปิดแล้วก็ดูพลังงานของคนที่ยังคิดกับคุณอยู่ ส่วนวันและราศีถ้าไพ่ขึ้น หมอการจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่อ่าน มันก็มีนะคะ ไม่ขึ้นไพ่วันและราศีเลย ก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณฟังเรื่องราวแล้ว คุณก็รู้สึกว่ามันใช่อ่ะ แบบมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช่ใช่ในทำนองที่ว่าคิดไปเองคนเดียวนะคะ ยืนอยู่บนความเป็นจริงของชีวิตนะทุกคน ยืนอยู่บนความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องนั่นแหละ มันจะนำพาให้คุณ ได้เจอคนที่ใช่จริงๆ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจใครคนนั้นที่มีต่อตัวคุณนะคะ ไพ่ของวันขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห อยากติดต่อค่ะ เอ๊ะ คุณเสน่ห์แรงขึ้น คุณสวยขึ้นหล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคนคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณดูดีขึ้นอะ คนคนนี้รู้ตัวนะว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก คำว่าเข้าถึงยากเนี่ยไม่จำเป็นต้องบล็อกกันนะคะ มีคอนแทคอะ แต่มันเป็นฟีลของคนที่ละอายใจอะ ไม่กล้าติดต่อแต่คิดนะ ยังไม่กล้าติดต่อนะคะ เป็นไปได้สูงที่คนคนนี้จะทักหาคุณนะ น่าจะเป็นในช่วงเทศกาล เป็นไปได้ หรืออาจจะเลทถอยหลังออกมา จากนั้นอีกประมาณ3เดือน เปอร์เซ็นต์สูงอะ เพราะว่าคนคนนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ หมายถึงว่าคุณที่เป็นคนฟังเป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณน่ารักขึ้นอะ ผู้ชายใช้คำว่าน่ารักได้ไหมได้ค่ะ มันไม่ได้ผิดถูกอะไร แล้วแต่เราจะนิยาม คนคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณน่ารักขึ้น คุณดูดีขึ้น ดูเข้าถึงยาก ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่ มีคนหมายปองอะแสดงว่ามีคนชอบคุณเยอะแน่เลย แล้วคนคนนี้ก็อาจจะรู้พวกคุณอยู่ในสังคม ใกล้เคียงกัน feel แบบว่าไม่ใช่ใกล้เคียงสิขออภัย พวกคุณอยู่ในสังคมที่ไปมาหาสู่กันได้ ต้องใช้คำนี้นะคะ เป็นสังคมที่แบบว่าต่อให้เป็นโลกออนไลน์ก็ตามนะ สมัยนี้ก็โลกจริงแล้วก็โลกออนไลน์นะคะ การสื่อสารการเดินทางการติดต่อมันไร้พรมแดนแล้วนะ คนคนนี้รู้สึกว่ามีแต่คนชอบคุณอะ แสดงว่าความคิดตอนนี้นะ ก็ยังอยากคุยด้วยนะคะ ยังอยากคุยด้วยอยู่ แต่ว่าคุณน่ะเข้าถึงยาก มันไม่ง่ายไง ไม่ง่ายในที่นี้คืออะไร ต่อให้แชทมาคุณไม่ได้บล็อกกันนะ คุณก็อ่านแล้วเฉย หรือคุณไม่อ่านเลยลบทิ้งอย่างเงี้ย นั่นแหละ กำแพงของคุณ พลังงานนะคะ แต่เป็นอะไรที่มันแบบ คาบลูกคาบดอกเหมือนกันนะ โอ้คุณพระฉลาดนะเนี่ย คนคนนี้จับตาดูเฝ้ามองดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ พลังงานนะคะ คุณเข้าถึงยาก คนคนนี้มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย เหนื่อยในความสัมพันธ์ เหนื่อยในความสัมพันธ์ คนคนนี้ มองว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจหรือเปล่า หรือคิดไปเองว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าต้องยอมคุณก็ได้นะคะ บางคนก็คิดว่า ตัวเองเสียเปรียบคนรักอย่างเงี้ย มันมีนะ คนที่คิดแบบเนี้ย หลังจากที่ช่วงจีบกันมันหมดไปนะคะ พอช่วงจีบกันหมดไป ช่วงโปรหมดไปเนี่ย ก็เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นตัวตนของกันและกัน อันนี้นิยามแค่แฟนนะ แล้วบางคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเลย จะแต่งงานไม่แต่งงานไม่ใช่ประเด็นนะคะ แต่เป็นการใช้ชีวิตร่วมกันที่คนในสังคมส่วนใหญ่รับรู้อ่ะ อันนั้นก็ถือว่า เป็นคู่ชีวิตได้นะ พลังงาน คนเราถ้าได้อยู่ด้วยกันตลอด มันจะเห็นตัวตนของกันและกันมากยิ่งขึ้น มันปกปิดได้ไม่หมดหรอก แล้วก็ยากด้วยที่จะปกปิด อาจจะทำได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สักพักก็ เป็นตัวของตัวเอง พลังงานนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจใครคนนั้นในเรื่องของคุณตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้มีความลังเลค่ะ มีความลังเลประมาณว่าถามใจตัวเอง ว่า ทักไหม feel ถามตัวเองอะเสียงในหัวซ้ายกับขวาเถียงกันอะตัวเองนะคะ ซ้ายกับขวาเถียงกัน ซ้ายอาจจะบอกทักเถอะ แต่ขวาก็ห้ามไว้ ขวาก็บอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ทัก ก็คุณเป็นคนหันหลังให้ ก็คุณเป็นคนตัดจบเอง รอคุณทักมา ซ้ายก็อาจจะแย้งว่า ก็รอมา ตั้ง10 เดือนแล้วเนี่ย ไม่เห็นคุณจะทักมาสักทีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็รอต่อไปอ่ะ อีกฝั่งนึงก็อาจจะแย้งรอต่อไป แล้วอีกฝั่งนึงก็อาจจะเถียงเฮ้ยไม่ได้ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์มาก มีแต่คนพูดถึงคุณ มีแต่คนอยากจีบคุณ แล้วคุณก็โสดด้วย ถ้าปล่อยไปแล้วคุณตกลงไปเป็นแฟนใครก็ชั่วสิ ก็แห้วสิ ก็พลาดสิ เนี่ย ฟีลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หมอการยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจง่ายๆนะ พลังงาน เถียงกับตัวเองนะคะ เสียงในหัว แต่ก็อัดอั้นเหมือนกันนะ อัดอั้น อึดอัด เก็บกด กดดัน อยากจะทำในสิ่งที่แบบว่าไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะในเรื่องของคุณนะคะ คนคนนี้นะ คือใจอยากทำอะไรก็ทำเลย เหมือนเด็กอะ อยากจะเล่นก็เล่น อยากจะกินก็กิน อยากจะนอนก็นอน คือไม่ต้องคิดเยอะ แต่พอโตคนเรามันไม่ได้ไง ความรับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่การงานความเป็นจริงของชีวิต มันไม่ได้ บางคนบอกอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ไม่ต้องรับรู้รับทราบกับอะไรก็จริงค่ะ เด็กก็คือชิลชีวิตวันหนึ่ง สุขสนุกมีความสุขไปตามวัย นี่แหละค่ะ ความน่ารักของเด็กของวัยเด็กทุกคนอยากเป็นเด็กอีกครั้ง แต่ในโลกของความเป็นจริง เราโตแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เรามีภาระ เรามีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วก็รับผิดชอบ คนคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยส่วนตัวที่ค่อนข้างหนึ่งนะคะ ชอบเอาชนะ สอง อยากได้ต้องได้ สาม ค่อนข้างเป็นคนที่เอาแต่ใจมากถึงมากที่สุด เป็นคนที่ฉลาดแกมโกงเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนนิสัยดีนะ แต่ทำไมจะต้องแสดงออกในด้านที่มันดูเป็นเหลี่ยม ให้คุณแล้วก็ให้สังคมรับรู้ มันก็อาจจะเป็นกลไกของการป้องกันตัวของคนคนหนึ่งก็ได้ ถ้าให้มองในมุมแบบ ถ้าเป็นเราอะถ้าเป็นเราพลังงานนะคะ คนคนนี้อยากง้อคุณนะ แต่จะเป็นการง้อหรือว่าเป็นการเข้าหาเข้าถึงคุณในรูปแบบที่เป็นกัลยาณมิตร ฉลาดไหมล่ะ รู้ว่าเข้าแบบทางตรงไม่ได้อะค่ะ ก็ต้องอ้อมโลกอะ ก็รู้แหละว่าอยากจะคืนดีกับคุณ หรือว่าอยากจะได้โอกาสจากคุณ หรือว่าอยากจะให้คุณให้อภัยยกโทษให้แล้วก็ให้โอกาส ฉะนั้นวิธีที่มันดูละมุน วิธีที่มันดูเป็นทางการ วิธีที่มันดูไม่น่าเกลียดเกินไป วิธีที่ดูแล้วไม่ทำให้ตัวเองเสียหน้ามากเกินไป ก็คือการเข้าหาเข้าถึงในเชิงเพื่อน ในเชิงกัลยาณมิตร อย่างน้อยๆคุณก็ได้รู้นะ ว่าคนคนนี้ก็ยังมีจิตใจที่คิดกับคุณในเชิงที่เป็นพลังงานบวกอยู่สูง ต่อให้จะอยากเอาชนะคุณแค่ไหน คนคนนี้ก็ไม่ทำร้ายคุณนะ หมายถึงว่าไม่ทำร้ายด้วยวิธีการที่มันแบบว่ายื้อแย่งค่ะ ฟีลแบบ ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะไม่ทำหรอก แค่คิด ใช้คำว่าแค่คิดฟังดูน่ากลัวจังพลังงานคือคนคนนี้เหมือนจะแอบหึงคุณอ่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะลืมคุณไม่ได้ไพ่ใบที่3ท่านขึ้นมาซะขนาดเนี้ย ใจมันผูกโยงยิบโยงผูกพันอยู่ที่คุณน่ะเห็นแต่หน้าคุณนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคุณอย่างเงี้ยทั้งๆที่ก็ move on แล้วอ่ะคุณก็ move on คนคนนี้ก็ move on ต่างคนต่าง move on แต่คนคนนี้ลึกๆใช้คำนี้นะคะ ลึกๆในใจยังโคตรจะคิดถึงคุณ เพราะถ้าไม่โคตรจะคิดถึงคุณไม่คิดที่อยากจะหาวิธี กลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งในเชิงมิตรภาพหรอก คนเราถ้าไม่คิดอะไรกับใครมันจะไม่มานั่งคิด หาวิธีเอาไงดีเถียงกับตัวเองเถียงกับเสียงในหัวตัวเองแบบนี้หรอกค่ะเอาเวลาไปหาเงินทำมาหากินดีกว่า แต่อีกใจนึงก็แอบรู้สึกเหนื่อยนะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ผูกพันกับคุณแล้วก็ตัดคุณไม่ได้ลืมคุณไม่ขาด ถ้า บริบทชีวิตจริงของคุณเจอสถานการณ์ความรักประมาณนี้นะคะเวลาเจอหน้ากันกับคุณนะถ้าพวกคุณเป็น feel คนที่ทำงานด้วยกันแล้วยังต้องเห็นกันในที่ทำงานนะคะ บ่อยหรือไม่บ่อยไม่ใช่ประเด็นเอาเป็นว่า feel โบ๊ะบะเจอกันหรือบังเอิญเจอกันในลิฟต์ของคอนโดอย่างเงี้ย อาจจะอยู่คอนโดเดียวกันแต่คนละชั้นอะ คนคนนี้ก็ทำเฉยๆอะ บางครั้งไม่ทักคุณด้วยแต่ในใจคือแอบดีใจนะว่าได้เห็นคุณได้เจอคุณแบบตัวเป็นๆต่อให้ไม่ได้พูดคุยก็ตามก็ยังได้เห็นหน้าคุณนะ อาจจะมีคำถามแบบ ทักทายทั่วไปอะค่ะ ทักทายทั่วไปแบบสากลเขาใช้กันอะ เป็นไงสบายดีไหมฟีลแบบ ธรรมดาหรืออาจจะใช้คำพูดแบบขึงขังจริงจังดูเป็นทางการ ก็ได้ มันขึ้นอยู่ที่อารมณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่คนคนนี้คิดนะสิ่งที่อยู่ในใจในเรื่องของคุณเลยนะ คืออยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำ เพราะค่อนข้างมั่นใจว่าคือคนคนนี้แอบคิดในมุมของตัวเองนะคะว่าคุณเป็นคู่ แสดงว่าพวกคุณรู้จักกันมานานมากๆไม่ใช่แค่รู้จักกันไม่กี่ปีหรือไม่กี่เดือนมันนานมากกว่านั้นหลักสิบ คนคนนี้แอบคิดว่าคุณเป็นคู่จากอดีตชาติ ด้วย บางคนก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนรักแรกอะรักแรกมักแยกยาก รักยากมัก อะไรอะหมอการพูดผิดขออภัยนะคะขอไม่พูดแล้วกัน อะไรนะรักแรกมักแยกยากเนี่ยประมาณเนี้ย ค่ะ สำนวนประมาณเนี้ย คนคนนี้คิดนะ หมอการเอาอะไรมาพูดไพ่ค่ะเนี่ยไพ่ใบที่3ขึ้นซะขนาดเนี้ย มันเป็นความผูกพันความผูกพันตัดยากค่ะ ตัดโคตรยากเลยบางคนตัดไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับความผูกพันแบบค้างๆตึงๆแบบนั้นน่ะ ก็อยู่บนความผูกพันแต่อยู่บนหลักของความเป็นจริง ก็ move on ได้นะเอาจริงพลังงานสำคัญที่คุณ ตัวแปรสำคัญอยู่ที่คุณ คุณน่ะคือคนอนุมัติ คุณคือคน approve ต่อให้คนคนนี้จะพยายามแค่ไหนอะถ้าคุณไม่อนุมัติอะคือถ้าคุณไม่โอเคอะมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ฉะนั้นคุณไม่ต้องซีเรียส วันนี้แค่รู้ว่ามีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างเชื่อยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณ เชื่อแบบฝังลึกเลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่ ก็ให้คุณยิ้มกลิ่ม กรุ้มกลิ่มไปพลังงานนะ แล้วที่สำคัญคุณอ่ะเป็นคนที่มีคนแอบสนใจหลายคนนะ แสดงว่าคนคนนี้ต้องไปรู้อะไรมา คุณน่ารักขึ้นแหละ เอาจริง คุณน่าจะน่ารักขึ้น คำว่าน่ารักไม่จำเป็นต้องสวยขึ้นมากมายนะคะ คือคนเราแค่ไม่ทำให้ตัวเองดูแย่ดูโทรมคำว่าโทรมใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะ อันนั้นก็ถือว่าดีเลยค่ะ แต่สมัยนี้มีตัวช่วยเยอะเนาะ แล้วก็ทุกคนมันเป็นเทรนด์ของช่วงนะคะ เป็นเทรนด์สุขภาพ ทุกคนค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเองดีค่ะ รักที่ดีเริ่มแรกสตาร์ทที่การรักตัวเองก่อน การรักตัวเองก็คือการดูแลตัวเองให้ดี เป็นตัวของตัวเอง ไม่ลดมาตรฐานเพราะใครหรือเพื่อใคร คุณก็จะได้ในสิ่งที่คู่ควร แล้วคนที่จะมาจีบคุณเนี่ยก็ต้องมีความมุ่งมั่น มุมานะ เพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถพิชิตใจคุณได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ทรงคุณค่าทันที ซึ่งตอนนี้คุณน่ะเป็นคนแบบนั้น ก็คุณเป็นคนเนื้อหอมอะมีแต่คนอยากจะจีบคุณอะคนคนนี้ก็ออกอาการหึงนะคะ หึงมากตอนนี้พลังงาน แอบเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ เป็น feel แบบโอ้โหไพ่สุดยอด ดูคุณแบบห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ พลังงาน เดี๋ยวก่อนนะ คุณกับคนคนนี้ใครอยู่ต่างประเทศเนี่ย หรือพวกคุณปิ๊งรักกันต่างแดน พวกคุณอยู่ต่างประเทศทั้งคู่ใช่ไหม พลังงาน เป็นไปได้สองอย่างหนึ่ง พวกคุณอยู่ต่างประเทศ หรือคนใดคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศสองพวกคุณอยู่ในเมืองไทยนี่แหละ แต่ชีวิตของพวกคุณอะผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านฝนมาครบจนไม่รู้กี่รอบแล้ว คือชีวิตมีประสบการณ์สูง พลังงานนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่เจอมาหมดทุกอย่างแล้วในชีวิต แสดงว่าต้องเป็นคนที่มีอายุแล้ว ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น20 ปลายไปจนถึง30กลาง ไม่ใช่ เป็นพลังงานของคนที่แบบมีประสบการณ์ชีวิตเยอะละ พลังงานนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคน30กลางมาฟังก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องอายุค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่านี่เราอ่านไพ่แบบภาพรวม ให้ดูเป็น guideline ให้คุณได้ดูแล้วรู้เอาไว้ล่วงหน้า เพื่อให้คุณได้เตรียมพร้อมตั้งรับ ว่าอาจจะมีวันดีคืนดี อาจจะมีคนที่คุณคาดไม่ถึงนะ หมอการย้ำนะว่าคนที่คุณคาดไม่ถึงอ่ะ คนที่คุณไม่นึกถึงเลยอ่ะ จะมาโผล่หน้าบ้านคุณอ่ะ หรือจะทักหาคุณ ในแชทอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ก็คิดดีกับคุณนะ โอ้โห มี passion กับคุณขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ย คือคนคนนี้พยายามลืมคุณนะ พยายามไปโฟกัส พยายามไปหาอะไรทำ พยายามสะกดใจสะกดจิตตัวเอง โอ้โห คุณพระ หรือแม้กระทั่งเอาธรรมะเข้าข่มก็ทำแล้ว ก็ทำแล้วค่ะ ทำแล้ว แต่ไม่ได้ผล feel อาจจะถึงขั้นไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม 3-7 วันน่ะ ขนาดนั้นเลยนะ หรือไม่งั้นก็ทำที่บ้าน มันก็ไม่นิ่ง จิตไม่นิ่ง คือถ้าจิตไม่นิ่งนะคะ ทำที่ไหนก็ไม่เย็นหรอก ทำที่บ้านก็ไม่เย็น แต่ถ้าอยากไปเพราะรู้สึกว่าจะสบายใจก็ไม่ผิดนะ แต่แนะนำเลยนะคะ อันนี้พูดแนะนำให้ก็คือทำที่ไหนก็ได้ คุณทำทุกวันที่บ้านเนี่ย คุณไม่ต้องไปไหนเลย หรือคุณอยากได้ธรรมชาติ อยากได้ป่าเขาลำเนาไพร อยากจะไปสัมผัส สิ่งแวดล้อมจริง อันนี้ก็ไม่ผิด ก็ทำได้อะ ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ซึ่งคนคนนี้ใช้ทุกกลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายของวิธี ในการที่จะสะกดจิตตัวเองอะ ไม่ให้คิดถึงคุณอะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ ว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ หรือถ้าคุณมีเซนส์นะ คุณอาจจะตังหงิดตังหงิดอะ feel จามสองทีอย่างเงี้ย เพศตรงข้ามบ่นถึงนะคะ เพศตรงข้ามหรือคนที่เขาหรือเธอสนใจคุณบ่นถึง หรือบางคนก็เซนส์แรงเนาะ ฝันเลย มาในฝันเลย พลังงานนะคะ หรือเห็นทรายอะไรบางอย่าง เวลาคุณไปนั่นไปโน่นไปนี่ เห็นทราย เห็นสัญลักษณ์ เห็นชื่อ เห็นตัวเลข เห็นอะไรที่มันจะทำให้คุณนึกถึงคนคนนั้นอย่างเงี้ย เป็นไปได้สูงนะ พลังงาน คนคนนี้แอบพึ่งทางธรรม เพื่อข่มจิตข่มใจตัวเอง ก็ถือว่าเป็นคนที่มีวิธีบำบัดความทุกข์ในทางที่ดีนะ เป็นสายขาวนะคะ ไพ่บอกว่าสายขาวเลย ไม่ใช่สายดำ คุณไม่ต้องกลัวนะ คือคนคนนี้ไม่ใช่คนร้ายกาจอะไร แต่ภายนอกอาจจะดูห่ำหาม กวนๆ โก๊ะๆ หรือว่าดูแข็งๆ ไปงั้นแหละ ลึกๆ คือเป็นคนจิตใจดีอ่ะ แต่ความที่กรณีกับคุณเนี่ย หรือว่าประเด็นพิพาทกับคุณนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้มองหน้าคุณไม่ติดก็ได้ ก็เลยทำให้คนคนนี้คิดเยอะคิดมาก คิดเยอะมาก แค่จะทักหาคุณก็ยังเถียงกับเสียงในหัวซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ ก็ให้คุณได้รู้ไว้ว่าคนคนนี้มีความรู้สึกว่าเสียดายคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้ คุณหลุดลอยไปแล้วอะคุณหลุดมือไปแล้วอะแล้วตอนนี้คุณก็น่ารักโคตรๆเลย พลังงานนะคะ คนคนนี้รู้สึกกับคุณอย่างนั้นจริงๆนะ คิดดีกับคุณนะคะ ฉะนั้นให้คุณใจฟูได้เลยว่าไม่ได้คิดร้ายกาจอะไร พลังงาน บางครั้งคนคนนี้ไปทำบุญยังแอบอธิษฐานส่งผลบุญให้คุณด้วยซ้ำนะเนี่ย คุณไม่รู้หรอก คุณไม่รู้แต่ไพ่ท่านไม่โกหก หมอการมั่นใจว่าคนคนนี้ไปทำบุญ แล้วก็ยกอุทิศผลบุญนั้นนะให้คุณ คือถ้าคุณยังโกรธเคืองกันอยู่อ่ะ คนคนนี้ก็เหมือนกับส่งกระแสบุญให้คุณอ่ะ เพื่อให้คุณหายโกรธ คุณจะได้ปลดบล็อกสำหรับคนที่บล็อกกันนะคะ หรือคุณจะได้อ่านแชทอย่างเงี้ย แล้วคุณจะได้ตอบอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณใจอ่อนไง เอาสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ เข้าช่วย แต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นใส่ขาว ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ พลังงาน คนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือเปล่าเนี่ย มีประเด็นเรื่องวัย บางทีความต่างความห่างซึ่งในโลกปัจจุบันบางท่านอาจจะบอกไม่จริงไม่มีผลหรอก มีค่ะสำหรับบางคู่ มันไม่เสมอไปไง หลักการบางอย่างอาจจะใช้กับคนได้บางคนหรือส่วนมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้กับคนได้ทุกคน ฉะนั้นต้องดูตัวเราอะเป็นที่ตั้งดูระหว่างคนสองคนอะถ้าเป็นบริบทความรักนะคะ หลักการไหนที่รู้สึกว่านำมาปรับใช้ให้ชีวิตมันดีก็นำมา พวกนักวิชาการท่านไม่ห่วงหรอกค่ะ พวกครูบาอาจารย์ท่านไม่ห่วงหรอก สมัยนี้ความรู้อยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่เราจะกด search หรือว่าพูดหา เราหาสิ่งที่ดีเราก็ได้สิ่งที่ดี เราหาสิ่งไม่ดีเราก็ได้รู้ รู้ไว้เพื่อกัน ป้องกัน ไม่ใช่รู้ไว้แล้วไปทำ พลังงานนะคะ คิดดีกับคุณเหมือนกันนะ feel ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอการขอเปิดไพ่ก่อน ประมาณแบบว่า โอ้โห ไพ่มีแต่ความสำเร็จอะทุกคน แสดงว่าคนคนนี้จริงจังกับคุณมากนะ จริงจังจริงใจ พลังงาน คือกลับมารอบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่นะ พวกคุณน่าจะไปกลับไปกลับไปกลับกันหลายรอบแล้วนะเนี่ย feel พ่อแง่แม่งอนไหม ถ้าแค่งอนกันก็คุยนะคะ แต่ถ้าหยุดนิ่งตัดจบไปแล้วเนี่ย มันก็น่าจะยากเนาะ พลังงาน บางคนแค่ แค่ยุติความสัมพันธ์อะแต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรนะ บางคนนะคะ แต่ถ้าดูจากไพ่คนคนนี้ค่อนข้างกังวล คือไพ่ใบแรกขึ้นพลังงานการแบกรับมาเลย ความเหนื่อยมาเต็มระดับ 10 เนาะทุกคน ระดับ 10อะค่ะ เหนื่อยระดับ 10 แม่เจ้า ทำไมคนคนนี้รู้สึกเหนื่อย แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่าย หรือมันซับซ้อน แต่ไพ่ซับซ้อนก็ไม่ขึ้น หรือคุณพระ ทำไมหมอการต้องมีแอคโค หรือ พวกคุณมีประเด็นเรื่องสถานะหรือเปล่า อันนั้นยิ่งยิ่งยุ่งเลยนะคะ เอาดีๆนะทุกคน เอาดีๆนะคะ พลังงาน อย่าให้เป็นข่าวนะคะทุกคน ค่อนข้างเครียดนะ ไม่ใช่หมอการเครียดนะคะ คนคนนี้นะ เครียดในเรื่องคุณ โอ้โห ไพ่ของความพยายาม คนคนนี้เป็นคนมีลูกล่อลูกชนนะ หมายถึงว่ารู้จักหย่อน รู้จักตึง รู้จักผ่อนน่ะ ลูกล่อลูกชนมันประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะงงว่าลูกล่อลูกชนคืออะไร พลังงาน โอ้โห ว่าและพูดเรื่องสถานะมาใบปิดทุกคน เชื่อไหมว่าหมอการตังหงิดตังหงิดแล้วนะ ก่อนที่ไพ่จะเปิดขึ้นอะ ที่บอกว่าหรือมีสถานะนั่นแหละ มาเลย จริงด้วย มิน่าล่ะถึงเหนื่อยมา <sighs> ขออนุญาตนะคะ แสดงว่าคลิปนี้หมอการเจอพลังงานรักซ้อน ไม่ใช่รักซ้อนสิขออภัย รักเราหลายคน ใช้คำนี้นะคะ ขออนุญาตใช้คำนี้นะ เชื่อว่าทุกคนฟังก็เข้าใจ รักเราหลายคน คนคนนี้ผูกพันกับคุณนะ ผูกพันกับรักเหมือนกันไหม มันก็มากกว่ารักอะค่ะ คุณไปตีความเอา เพราะว่าคนคนนี้เชื่อว่าคุณเป็นคู่ที่ตามมาจากอดีตชาติ เพราะถ้าไม่คิดอะไรกับคุณแล้วอะ ในหัวไม่มีเรื่องคุณหรอก ในหัวไม่เถียงกันจนเสียงในหัวตีกันซ้ายขวาขนาดนี้หรอก พลังงานมันมีเรื่องประเด็นสถานะ คนคนนี้มีคนข้างกายแล้วไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งนะ แต่เป็นที่สังคมรับรู้อะ คือไม่ใช่คนโสดหรือว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ ไม่ใช่ คนคนนี้มีคนข้างกายแล้ว แต่ใจอะอยู่ที่คุณ พีคไหมคะ พีคในพีคก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ให้คุณได้รู้เพื่อเป็น guideline แค่รู้เท่านั้นพอ อยู่บนหลักของความจริง ปัจจุบันบางท่านหมายถึงคุณนะ ก็อาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว คุณก็อาจจะมีแฟนใหม่ มีครอบครัวที่ดี คุณก็แค่ได้รู้เท่านั้น พลังงานนะคะ ว่าคนคนนี้ยังคิดถึงคุณ ก็แค่นั้นพอ อยู่บนโลกความเป็นจริง ทำหน้าที่ณปัจจุบัน ให้ดีให้เต็มที่ ซื่อสัตย์กับคู่ที่เป็นคนปัจจุบัน ซื่อสัตย์กับความรักทั้งต่อหน้าและลับหลังกับคู่ที่เป็นคนปัจจุบันของคุณ เพราะคุณได้เลือกแล้ว มันถึงจะเรียกว่าความรัก แต่ก็มีบางท่านทำไม่ได้ บางคนคบเพื่อประชด บางคนคบเพราะว่าเธอมีได้ฉันก็มีฟีลแบบเลิกปุ๊บมีปั๊บไม่ได้รักไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอเอาไปเอามาตกนรกทั้งเป็นก็มีให้เห็นเยอะแยะ เสียเงินบ้างเสียใจบ้างถูกทำร้ายบ้างนั่นนู่นนี่ฉะนั้นคิดให้เยอะนะคะชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นความรักก็เช่นเดียวกัน ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆอยู่คนเดียวโคตรมีความสุขเลยค่ะ หมอการขออนุญาตย้ำนะไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนโสดนะคะ ความคิดความชอบ สามัญสำนึกจิตนึกคิดของแต่ละคนไม่เท่ากันอะความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันฉะนั้นคุณต้องรู้ความต้องการคุณก่อนถ้าคุณอยากได้แฟนจริงๆก็ต้องใช้เวลา ค่อยๆศึกษาดูใจเรียนรู้ต้องมีเรื่องเวลาค่ะ30 ปีก็ยังออกไลน์ก็ยังมีเลย ฉะนั้นดูกันนานๆหน่อยมั่นใจแล้วก็ค่อยตกลงปรงใจถ้ายังไม่มั่นใจก็เป็นแฟนกันไปก่อน ความซื่อสัตย์ ต้องเริ่มจากคำว่าเราเป็นแฟนกันทั้งต่อหน้าและลับหลังฉะนั้นนะถ้าคุณยึดหลักข้อนี้ตลอดนะอันนี้พูดถึงคนที่อยากมีความรักนะ คุณก็จะได้รักที่ดีตอบแทนอะ เมื่อถึงเวลาของคุณก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่อยู่ในใจใครคนนั้นในเรื่องของคุณวันนี้คลิปนี้นะ ผูกพันกับคุณอะตัดคุณไม่ขาด ตอนนี้ก็คือตัวอยู่กับคนนึงแต่ใจอะมีแต่คุณ แล้วคนข้างกายรู้ไหมรู้ แล้วไงอะ อยู่กันอย่างเงี้ยแหละ ทวงกันไว้อย่างเงี้ยแหละ อ๋อคิดถึงคุณเหรอไม่เลิกไม่จบ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบความรัก คุณน่ะหลุดมาแล้วแต่คนคนนี้ยังไม่หลุดจากวิบากกรรมบ่วงกรรม ที่ตัวเองสร้างขึ้นนะ พลังงานแสดงว่าคุณน่ะเจ๋งกว่า พลังงานนะคะก็ประมาณนี้อ๋ออีกสิ่งหนึ่งนะถ้าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะสมหวังในเรื่องความรักกับคุณได้ซึ่งตอนนี้คนคนนี้เริ่มคิดทางออกไว้แล้วนะคะว่า ถ้า เริ่มต้นใหม่กับคุณไม่ได้อะ ไม่ว่าจะเพราะอะไรนะคนคนนี้จะเลือกที่อาจจะไปสายปฏิบัติก็ได้ อาจจะบวชตลอดชีวิตหรืออาจจะแบบว่าละทางโลกใฝ่หาทางธรรมไปเลยฟีลแบบวางทุกอย่างแล้วนั่นนู่นนี่ความคิดนะคะก็ไม่แน่ก็ดีก็อนุโมทนาบุญนะไปด้วยจิตที่ผ่องใสจิตที่เป็นกุศลจิตที่ตัดแล้วจริงๆจะได้บุญเยอะแต่ถ้าคิดว่าจะเอาทางนี้มาเพื่อดับทุกข์ ผิดค่ะ อย่าไปทำให้ คือใจมันต้องนิ่งก่อนอะใจมันต้องใสต้องเคลียร์ก่อนอะก่อนที่จะเข้าไปในสถานะนั้นอะเพื่อไม่ให้ศาสนามัวหมอง อันนี้ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่พระขึ้นนะ ฉะนั้นหมอการอาจจะพูดอะไรที่บางท่านอาจจะฟังดูไม่ถูกนะหมอการว่ามันถูกนะ คือคนเรานะคะ ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ แบบไหนอะถ้าจิตใจดีอะยังไงมันก็ดีออร่ามันจะออก เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ส่วนตัวนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละท่านดุลพินิจของแต่ละคนเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ให้คุณได้รู้ไว้นะ ว่ายังมีคนที่ผูกพันแล้วก็คิดถึงคุณมากๆ ตัดคุณไม่ขาดนะเวลานี้นะคะ ตามไพ่ขึ้นนะ พอดีว่าไพ่ขึ้นนะคะ2 วันแล้วก็1ราศีคนคนนี้เป็นใคร คนคนนี้ที่ตัดใจจากคุณไม่ได้ คือคนวันอังคาร วันเสาร์ ราศีพฤษภบุญรักษานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ